ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะพาน้องของผมนะครับมาเล่นแบบ Escape Running Head นั่นเองนะทุกคนเรื่องราวจะเป็นยังไงครับทุกคน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ของเราเลยเนาะคือแบบว่าเราเนี่ยจะให้น้องผมเนี่ยมาเล่นแบบต่างๆเนาะเอาง่ายคือก็จะไม่ทุกวันหรอกนะ เอาแบบว่า โอเคครับทุกคน ก่อนเข้าดูคลิปขอฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อกำลังใจให้เราด้วยนะครับทุกคน Let's go เลยครับทุกคนไปเลยดีกว่าครับทุกคนไปเลยน้องไปเลย
ลงเลยอ่ะ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
กลัว
จะกลัวทำไมล่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
เพื่อนลงเลยเอาหัวมา ลงไปเลยใช่ไหม
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย เอา ยืนเฉยทำไมล่ะเอาตายเลย
เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้อยู่ที่
สไตล์แบบนี้ไม่ได้นะน้อง
ไปหัวกลัวหัว
จะกลัวทำไมอ่ะ ก็อยากเล่นเองไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเอาวิ่งหนีสิหนี หนีสิเอาไม่หนีล่ะ เดี๋ยวเฮสอนขั้นแรกนะเวลา โอ้ยทำไมน้องไม่ยอมวะ โอเคครับทุกคนนี่คือเหมือน
มัน หมุนไม่ได้มองไม่เห็นทาง
อ้าว นี่ โอ้โหเกมก็บั๊กเกิน โอเคครับทุกคนอันนี้คือ ID น้องผมนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ ID ของน้องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเผื่อใครอยากแอดเพื่อนน้องไปนะทุกคนชื่อก็ชื่อตามนี้นะครับทุกคน
ชื่อตานี
มีน้องอยู่สองคนเนาะคือจะมีนิตาแล้วก็ดิดา นะครับนิตาน้องชินกับดิดาน้องชินเนาะเป็นรหัสของน้องนะครับทุกคนเอาง่ายคือน้องสองคนน่ะ ก็ต้องมี2 ID ให้น้องนะครับคนละ ID กัน โอ้โหน้องเข้ามาในโหมดไหนเนี่ย
หมดกา
โหมดโอ้โหอันนี้เนี่ยคือเราไม่ได้เรียงตาม step เนาะคือเราเนี่ยเข้าคือน้องมาเข้ามามั่วเองเลยอ่ะ ก็แบบแย่นิดนึง
เฮ้ย จะเปอร์เกอร์แมน
นั่นมันสปีกเกอร์แมนหรือเปล่าไม่ใช่สปีกเกอร์แมนหรอก
จ้า
รู้สึกว่าตัวมันจะค่อนข้างใหญ่นะครับทุกคนเนี่ยไอ้เจ้าตัวนั้นนะครับทุกคนคือเนี่ยมันเลือดของมันนะครับเหลืออยู่ประมาณ150กว่าๆเนาะคือเอาง่ายคือมันก็จะตายแล้วครับทุกคนเอาง่ายคือเราต้องใช้ปืนนะครับทุกคนในการยิงมันนั่นเอง เอ้าลงไปทำไมอ่ะ สมควรตายแล้วเธออ่ะ กระโดดด้วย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 กระโดดสิโอ้โหไม่กระโดดให้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ นึกว่าฮักกี้
ฮักกี้วักกี้
แต่คงไม่น่าใช่ทุกคน
เฮ้ยเฮีย เฮีย
ทำไม
เฮีย
ทำไม
เฮียอยู่ไหน
ไม่มี
มีเนี่ยคนนี้ว่าคนเหมือนเฮียนึกว่า
ไม่ใช่หรอก เขาแค่แต่งตัวเหมือนเฮียหรือเปล่า อันนี้ขอแนะนำก่อนนะว่า
เราไม่มีปืนอ่ะ
น้องเขาเพิ่งอยู่อนุบาล3เนาะเขาจะเล่นเกมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เขาแบบเล่นแบบ เขาเหมือนเขาพยายามฝึกเล่นอยู่ครับทุกคนตอนนี้เนาะเป็นช่วงในการฝึกเล่นจริงๆก็ฝึกเล่นมาเป็นปีแล้วแหละทุกคนแต่ก็ยังเล่นไม่ผ่านสักทีนึงยังเล่นไม่ได้สักทีนึงเนาะ เอาง่ายคือตัวเองเนี่ยก็เล่นมาตั้งแต่ช่วงอนุบาลเนาะตั้งแต่อนุบาล2อนุบาล3ตอนเนี้ยอยู่ม.4 แล้วคือเล่นมา โอ้โหกี่ปีแล้วน่ะน่าจะประมาณ8 ปี 9 ปีแล้วนะคุณผู้ชมน่าจะประมาณนั่นแหละโอเคถือว่าเล่นมาค่อนข้างนานก็จะมีประสบการณ์เยอะนิดนึง เพราะว่าเราเล่นมาแบบค่อนข้างบ่อยเนาะแต่ช่วงประถมเนี่ยไม่มีโอกาสเล่นเท่าไหร่เพราะว่าไม่ว่าง เฮ้ยน้องยิงหน่อยสิยิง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 เนี่ยยิงมัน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  กดยิงมันเลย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 เร็วสิยิงมันยิงมันเดี๋ยวเราตาย
ไม่เลือดเราจะหมด
เฮ้ยกดยิงสิกดยิงเลยกดยิงเลย ยิงเลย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  ยิงเลยยิงเลย
ไม่เราจะมา
เอาลงไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็แพ้แน่อย่างเนี้ย เฮ้ยทุกคนรู้สึกว่ามันจะตายแล้วครับทุกคนนี่ตายเรียบร้อย โอเครู้สึกว่าตอนนี้นะครับทุกคนน้องก็จะได้มา12เหรียญเนาะเอาง่ายคือด่านเนี้ย stage เนี้ยคือเราต้องช่วยกันเว้ยคือแบบว่าเราต้องยิงปืน
ตัวบอสมาแล้ว
ตัวบอสคือตัวมันใหญ่มากเลยทุกคน
ปัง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 
จริงๆก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้สักหน่อยหรอกทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยก็จะถ่ายแบบ
ปัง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 
จริงๆอยากถ่ายแบบอื่นบ้างนะทุกคนแต่ว่าน้องชอบเล่นแบบนี้เราก็เลยต้องให้น้องถ่ายคลิปแบบนี้นะทุกคน
ปัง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 
ยิงอะไรของน้องเนี่ย
ผิดด้านเหรอ
ไม่ใช่ต้องยิงมันต้องยิงใส่มันสินั่นน่ะมันอยู่นู่น
เดินไปเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ อย่าเดินไปหามันดิแบบว่าอยู่ห่างจากมันนิดนึงเฮ้ย
กระโดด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 
จะตายไหมเนี่ย ตายเรียบร้อยตายเรียบร้อย
วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Chinvigoเดสกาซีเฮ
อะไรของเธอเนี่ย มาโอเคครับทุกคน
ผมจะเริ่มแล้วครับไปแล้วครับ ปึ๊ด มาแล้วครับถือปืนเลย
อันนี้คือเล่นไปแล้วใช่ไหม
ดูนั่นเลยปัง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 
ยิงมัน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 
ปืนไม่เห็นแรงเลย
อ๋อมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วอุ้ย มันเหยียบเรา โอเค
ไม่ เราตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายยังไม่ตายแต่ว่าถ้าเกิดน้องไป ตายจริงอันนี้ตายจริง โอเคครับทุกคน เอาง่ายคือตอนแรกน้องไปอยู่9เหรียญตอนนี้น้องไปอยู่15เหรียญนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิน้องไป6เหรียญน้องนี่เพิ่มไปอีก9เหรียญ สุดยอดจริงๆเอาง่ายคือรอบละ3เหรียญนะ น้องระวังมันด้วย โดนมันฆ่าโดนมันฆ่าที่เดียวมันก็ตายเหรอ
มันเหยียบ
ตายง่ายจัง เดี๋ยว EP 2ทุกคน EP 2เนี่ยขอ spoil คร่าวๆเลยแล้วกัน
ไม่มันหล่นไม่ได้มันไม่
เอ้า นี่ นั่นแหละนั่นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายคลิปเล่นเกมกับน้องครั้งแรกเนาะถ้าแบบว่าผิดพลาดอะไรอย่างไรก็ขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยเพราะว่า นั่นแหละถ่ายครั้งแรกกับน้องไง
ทำไม
มันก็ต้องมีอะไร
กด
มันก็ต้องแบบมีผิดพลาดกันบ้าง
ทำไมมันกดไม่ได้
ฮะ
ทำไมมันกดไม่ได้
ไม่รู้
สงสัย ไปเหยียบ
เอาง่ายคือห้ามโดนพวกนี้คือห้ามโดน
ทำไมอ่ะ
สีแดงคือห้ามโดนง่ายๆ นั่นไงบอกแล้วถ้าเกิดโดนจะตาย เอ้า ทำไมน้องทำไมจอมันบั๊กบ่อยจังครับทุกคนดูสิจอบั๊กค่อนข้างบ่อยเนาะ มันกันเป็นเพราะอะไรนี่ยิงมันยิงมันเลย
มาไหม
ยิงมันสิ
ปั้ม
เอ้าทำไมกดยิงไม่ได้เอา เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอกดของ โอเค น้องเดี๋ยวลองจะเราเลื่อนนะครับทุกคนแล้วก็กลับกดเข้ามาใหม่ รู้สึกว่า มันบั๊กมันยิงไม่ได้ทุกคนเฮ้ย แย่แล้วน้องคือมันยิงไม่ได้ไง
ยิงไม่ได้แสดงว่าเราอะ
แสดงว่ากากใช่ไหม
เปล่า
<laughs>
จะหนีให้เพื่อนช่วย
ให้เพื่อนช่วยก็ได้
แม่นั้นเราจะตายเพื่อนขอโทษ อีสับเวอีสับเว อีสับเว
อะไร อะไรของน้อง
กูตายแล้ว
โอเคมาทุกคนรู้สึกว่าน้องรู้สึกว่า
เราชนะแล้ว คุณยายคุณยายปังปัง
เอาง่ายคือระหว่างเนี้ยคือน้องไม่สามารถกดยิงปืนได้นะครับทุกคนนั่นกันเพราะอะไร
ให้เพื่อนเหรอ เพื่อนช่วยดีกว่าเพื่อนช่วยเราหน่อย
ช่วยไม่ได้
แสดงว่าเพื่อนไม่มีปืนเพื่อนบอกว่าให้กดปืนอย่ามันยิงมันนะ
<laughs>
ตา
เฮ้ยมันมาแล้วเอ้า จะไปหามันทำไมไม่หนีมันน่ะ
กวบแล้ว
<laughs>
มาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมจะไม่เดินสีขาวแล้วอุ๊ กวบ
รู้สึกว่ามันก็จะพยายามยิงเราก็ฆ่าเราให้ได้นะทุกคน เฮ้ย ตายน้องตายแล้วโอ้โห
ถือปืนไม่ได้เลย
เฮ้ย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 
โอ้
น้องตายกี่รอบวะเนี่ย
สี่รอบ
ใช่ครับทุกคนตาย เอ้ยไม่ใช่ดิตายหลายรอบมาด้วยเกิน4รอบแล้วเกิน10รอบด้วยซ้ำ
ปิดใจ
อันนี้ครับทุกคนก็จะมีพวกของต่างเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบปืนเลเซอร์หรือว่าแบบพวก มีดต่างๆอ้าว
จมไปในบ่อลาวา
มันโผล่มานี่ไง โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ เท่านี้แหละขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้
มันตายยังอ่ะ
ไปนะครับทุกคนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายสิน้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย